สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ่อวินจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะกับโครงการณฐาวดีโบวีน่านะคะที่นี่เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะเป็นโครงการที่อยู่ใกล้กับถนนทางหลวงแล้วก็ยังอยู่ในแหล่งอุตสาหกรรมนะคะอาทิเช่นแหล่งอุตสาหกรรม Eastern Seaboard แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆสถานศึกษานะคะรายล้อมไปด้วยร้านค้าสะดวกซื้ออีกมากมายเช่นเดียวกันค่ะภายในโครงการเนี่ยก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะโดยรปภ.ที่จะดูแลลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงมีกล้องวงจรปิดนะคะผ่านเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะแล้วก็ด้านในโครงการเนี่ยยังมีความร่มรื่นนะคะมีพื้นที่สีเขียวค่ะมีสวนสาธารณะแล้วก็สนามเด็กเล่นอีกด้วยส่วนสำหรับบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่บริเวณตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ 343/220 ค่ะเป็นทาวน์โฮม 1 ชั้นนะคะขนาดพื้นที่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 32 ตารางวาค่ะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะแล้วก็จอดรถได้ 1 คันค่ะด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ มาด้านในตัวบ้านค่ะจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะคะซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโซฟานะคะชั้นวางทีวีค่ะลึกเข้ามาด้านในของตัวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะกั้นแบ่งโซนค่ะแล้วก็วางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารอีกด้วยค่ะ เข้ามาด้านในของตัวบ้านค่ะจะเป็นห้องที่แบ่งกั้นเอาไว้ค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำเป็นพื้นที่โซนครัวได้นะคะวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานตู้เย็นต่างๆค่ะตู้เก็บของนะคะและในห้องนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำ1ห้องค่ะคุณผู้ชมที่มีการกั้นแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยเปิดไปที่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะเรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยนะคะมีการทำหลังคาปูพื้นเอาไว้ให้ค่ะแล้วก็จะมีบริเวณที่ส่งต่อไปจนถึงด้านข้างของตัวบ้านด้วยสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยอยากจะต่อเติมค่ะเป็นส่วนครัวหรือว่าพื้นที่สักลางนะคะก็สามารถทำได้เลยค่ะพามาดูห้องแรกค่ะห้องนี้นะคะจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะมีกระจกให้2ฝั่งเลยคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ค่ะ 3-6 ฟุตนะคะ ต่อเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยกระจกทุกด้านทุกมุมค่ะ ติดเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีขนาดที่เล็กกว่าห้องแรกเล็กน้อยค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะคุณผู้ชมอาจจะทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกอื่นๆ ภายในบ้านก็ได้ หรือว่าจะจัดทำค่ะเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องแต่งตัวนะคะ รวมไปถึงห้องพักก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะความพิเศษของบ้านหลังนี้ค่ะ ก็คือมีการต่อเติมบริเวณด้านข้างของตัวบ้านไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการปูพื้นค่ะ แล้วก็ทำหลังคาให้ด้วยสำหรับเอาไว้นั่งพักผ่อนสบายๆได้ หรือว่าจะใช้เก็บของก็ได้ และด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีพื้นที่สวนด้วยนะคะ เหมาะสำหรับใครที่อยากจะปลูกต้นไม้นะคะ หรือว่าทำสวนเล็กๆค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านณฐาวดีโบวีน่าทาวน์ เริ่มต้นที่ปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 6.1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นเลี้ยวซ้ายไปอีก 250 เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะมาดูสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกชม พร้อมยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเนยเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ